สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอย สูตรเม็ดเดียวจะมื้อนี้วันอังคารวันที่5เดือน 11จะพฤศจิกา2567จ้า สำหรับผลน้อยเม็ดเดียวของวันที่4จ้ะ วันที่4น้อยเม็ดเดียวเด่นไปที่8วิ่งรูดจ้ะ สำหรับผลน้อยรอบแรกจ้ะเฉพาะกิจ389สำหรับ89แนวทางของเราจับคู่เข่าตรงตรงจะน้อยรอบแรก มาตัวเน้นเต็มเต็มเด่น8วิ่งรูด8มา ล่าง60พลาดไป สำหรับน้อยพิเศษจ้ะ707ล่าง37พลาดไป รอบปกติจะ274ผ่านไปจะ2ตัวล่างรอบปกติ86 86จับคู่เข้ากันไปตรงตรงจะเน้น เน้นเลย สำหรับ86เนาะ เด่น8วิ่งรูด8มาจ้า สำหรับรอบ VIP 209ล่าง49รอบ VIP ผ่านไปจ้า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้จับคู่เข่า2น้อยจ้ารอบเฉพาะกิจกับรอบปกติจ้าเน้นๆตรงๆกันเลยทีเดียว ตามนี้เลยสำหรับวันที่5มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้า โอ้โหฮานอยมัดรวมของเฮาเมื่อวานนี่คือ เด่นมาครบถูกน้อยเลยเนาะ เด่นมาครบถูกน้อยฮานอยมัดรวมเมื่อวานจับคู่พลาดไปแทบถูกน้อยเลยเราจะเข่าแค่น้อยรอบเดียวรอบ เฉพาะกิจ เด็กเด่นช่วงนี้ถือว่าปังเนาะจ้ะ จับให้สูงไปต่ำจับให้ต่ำไปสูง ตัวประกบคู่ช่วงนี้รู้สึกว่ายัง ยากอยู่ด้วยสำหรับฮานอยของเรา สำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อกับฮานอยเม็ดเดียวจะวันนี้ให้ไปที่เด่น3วิ่งลูดจ้ะ ใส่วิ่งใส่ลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้ใจจะจำให้เป็นแนวทาง8คู่จ้ะ3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 3 2สำหรับตัวเน้นจากฮานอยเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่36 37 35 39 ฮานอยเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยไห่ซีน้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP จ้าเลือกพี่น้อง FC มาอยู่ใน3รอบรอบปกติอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจะเอามือนี่คอยมา ปังปังคอยมาเด้งเด้งละกันเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ามื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งละกันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า